เมื่อวานนายกว่าที่นายกคนที่ 30 ของติ่งส้ม เขาได้ไปสภาอุตสาหกรรม และโดนสภาอุตสาหกรรมนะจ๊ะ สอนมวยมา เรื่องค่าแรง 450 บาท ทำไม่ได้นะเธอ ฝันค้าง รวมไปถึงการลาคลอดนานๆ 6 เดือน เธอรู้ไหมจ๊ะ ว่าพิธาไปนั่งแล้วแบบทำหน้าเบ้ทำปากเงี้ย อย่างเงี้ยทำปากเงี้ย เขาบอกว่าค่าแรงเนี่ยเขาขึ้นไปแล้ว เดือนตุลาคมเขาขึ้นทุกปี แล้วก็จะต้องแบบว่าให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีความสัมพันธ์กับรายได้ พิธาไม่รู้เรื่องนี้เลยเหรอ จะเป็นนายกอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลย และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เขายกตัวอย่างว่าถ้า SME เนี่ยเขามีทั้งหมด 5 คน แล้วเกิดไปลาคลอดซะ2คนเขาจะทำยังไง เขาให้ลาคลอดแล้ว 180 วัน พิธาไม่รู้เรื่องเลยเหรอ เธอรู้ไหมจ๊ะ ถ้าเกิดว่าให้ลาคลอดนานๆ ทางแก้ของเขาก็คือเวลาผู้หญิงมาสมัครงานเนี่ย เขาจะไม่รับ เขาจะรับแต่ผู้ชายแล้วก็สาวสอง แล้วถ้าเกิดว่า ให้ลาคลอดได้นานๆเนี่ย เขาก็จะเอาผู้หญิงออกจากงาน งานนี่แหละจะไม่ต้องมีงานทำ ลูกจะกินอะไร ดังนั้นติ่งส้มต้องมีผัวรวยและมีน้ำใจ คือแบบว่าผัวดูแลอะไรอย่างเงี้ย ต้องหาผัวรวยนะจ๊ะ ผัวไม่รวยช่วยไม่ได้ ส่วน ทางแก้ของติ่งส้มนะเธอ เธอต้องไปหาผัวรวย แล้วก็จะได้แบบคลอดลูกเลี้ยงลูกอยู่ได้เลย หรือไม่เช่นนั้นนะเธอ เธอก็ต้องไปเลิกกับผัวปัจจุบัน แล้วเธอก็มีผัวใหม่หาผัวรวย เธอผัวรวยช่วยเธอได้นะจ๊ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย คนที่เขาแบบ ผู้หญิงทำงานจริงๆ working woman นะจ๊ะ แล้วก็ดูแลครอบครัวเขาไม่ได้หยุดแล้วก็ไปคลอดลูกนานๆหรอก เขาก็วางแผนไว้แล้วเขาก็กลับมาทำงาน เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะต้องมีโบนัสการเลื่อนตำแหน่งแล้วดูว่าเธอขยันไหม ถ้าเธอขยันเจ้านายก็ต้องอยากเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนตำแหน่งเงินเดือนก็สูงขึ้น สมองมีสติมีปัญญาเกิดนะจ๊ะ ส่วนคนที่ทำงานได้ค่าแรงเนี่ย ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะรีบกลับไปทำงาน เพราะว่าจะต้องทำ OT เพราะลูกผัวต้องกินต้องใช้ สมัยนี้เนี่ยผู้หญิงเลี้ยงผัวก็เยอะ ดังนั้นเนี่ยเธอจะต้องแบบมีสตินะจ๊ะ เธอจะพึ่งพิธาไม่ได้ เป็นนายกที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไปถึงเงียบกิ๊บ ค่าแรง 450 เป็นแค่ฝันค้างนะเธอนะ อีอีอะอะฮูเฮ หาผัวรวยจ้ะนะจ๊ะ หาผัวรวย ส่วนผู้ชายที่หวังค่าแรง 450 บาท ก็หาเมียรวยนะจ๊ะ ติ่งส้ม เธอต้องมีผัวมีเมียรวยนะ โชคดีทุกคนจ้า เราก็อยู่กันไปนะจ๊ะ